JSV, JSV, is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีเด็กๆทุกคนเลย วันนี้นะคะ ครับชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ ในช่วงบ่ายของเรานะคะ ถึงหน้าไหนแล้วเอ่ยแบบฝึกหัดของเรา อยู่หน้าที่ 4/2 4/2แบบฝึกหัดเราอยู่หน้าไหนคะ ถึงหน้าไหนแล้วเอ่ยแบบฝึกหัดของเรา เปิดแบบฝึกหัด ที่เราทำค้างกันไว้ ในเรื่องของสสารนะคะ สสารเนี่ยแบ่งออกเป็น3ชนิดนะคะ ก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ ของแข็งนะคะ มีรูปร่างคงที่นะคะ ปริมาตรคงที่และต้องการที่อยู่มีมวลและน้ำหนัก ของเหลวเช่นเดียวกันนะคะ มีปริมาตรคงที่นะคะ รูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะนะคะ และก็มีมวลและน้ำหนักเช่นเดียวกัน เราทำนะ53ไปแล้ว54ไปแล้วที่มีการระบายสีนะคะ55 56ทำยังคะลองเปิดสิ
ทำแล้วครับ ทำแล้วครับ
ทำแล้วดังนั้นนะคะ เราจะขึ้นในเรื่องของแก๊สนะคะ รอบตัวเราเนี่ยมีแก๊สอะไรบ้างนะคะ รอบตัวเราเนี่ยก็จะมี เปิดในหนังสือ58นะคะ แก๊สในรอบๆตัวเราเนี่ยนะคะ แน่นอนอยู่แล้วเราหายใจออกมาเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หายใจเข้าเป็น แก๊สออกซิเจนนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว รอบๆตัวเราก็ต้องมีแก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สปิโตรเลียมนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเนี่ยสามารถสัมผัสได้ตลอดเลยนะคะ แก๊สเนี่ยช่วยอะไรบ้างนะคะ แก๊สออกซิเจนก็ช่วยในการหายใจนะคะ ปิโตรเลียมเหลวก็คือแก๊สหุงต้มบ้านเรานี่แหละ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เขาก็จะช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืชนั่นเองนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้า 58 ในเรื่องของแก๊สค่ะ สองข้อเขียนให้เรียบร้อยเลย
ตอน
เย้
ค้าง ค้าง
นั่นนะสิค้าง <laughs> อ่ะใจเย็นใจเย็นลูก
ตอนแก๊สมีมวลและ
ตอนแก๊สมีมวลและ
เอาอีกแล้ว
เอื้อ
เอาอีกแล้ว
เอื้อ
ต้องการที่อยู่หรือไม่
ต้องการที่อยู่หรือไม่
ครูลืมจ่ายเน็ตหรือเปล่าเนี่ย ครูลืมจ่ายเน็ตหรือเปล่าเนี่ย
อินเทอร์เน็ตกำลังเดินทางอยู่ค่ะ โปรดรอ
ครูเบียร์ใช้เน็ตโรงเรียนค่ะ
ครูลืมจ่ายเน็ตหรือเปล่านี่
รอให้มันโหลดก่อน เอาไหม ย้อนกลับไปไหม
ตอนแก๊ส
ตอนแก๊ส
น่าจะดูไม่ได้แล้ว
และต้องการ
มีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่
ถ้าดูไม่ได้เดี๋ยวครูเบียร์ต้องปิดนะคะ เดี๋ยวครูเบียร์อธิบายเอง
มีซาวด์เอฟเฟกต์ด้วยค่ะ
อ่ะลองให้ทศรัตน์ดีไหมเดี๋ยวให้ทศรัตน์เป็นคนสอนเพื่อนได้ไหม แบบฝึกหัดก็ไม่มี
ใช่ ใช่ทำเขียนเสร็จแล้วด้วย
ใช่แบบฝึกหัดก็ไม่มี
ใช่ในนี่คือปีที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดมาหนีเรียน
อ่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว เราทำแบบฝึกหัดเลย แล้วจะอยู่ยังไงอะทศรัตน์แบบฝึกหัดไม่มีอะ แล้วจะเอาคะแนนจากไหนคะ เข้าเรียนแต่ไม่มีอะไรก็ไม่ได้นะคะ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์
มันไม่มีหลักฐานว่าหนูได้ทำนะคะอ่านดูแบบฝึกหัดในหน้า59แบบฝึกหัดในหน้า59นะคะ สังเกตและอธิบายเกี่ยวกับมวลนะคะของแก๊ส
ยังไม่เสร็จครับอีกแป๊บนึง
ใครที่เสร็จแล้วนะคะ ดูวิธีการชั่งนะคะเขาเนี่ยมีลูกโป่งยางรัดของนะคะ แล้วก็เครื่องชั่งลำดับแรกเนี่ยเขาเอาลูกโป่งไปชั่งก่อนนะคะ แล้วปรากฏว่า ชั่งได้นะคะอ่ะตรงนี้เว้นไว้นะคะ ตรงนี้อย่าเพิ่งเขียนนะ นี่ สีเหลืองสิตรงนี้เว้นไว้นะคะ ตรงนี้เว้นไว้นะ เดี๋ยวเราดูวิดีโอก่อนแล้วเราค่อยเติมลงไปนะคะ เขาเนี่ยเอาลูกโป่งไปชั่งก่อน ปรากฏว่าเฮ้ยลูกโป่งมันก็มีน้ำหนักอยู่แล้ว เพราะว่าลูกโป่งเป็นของแข็ง พอชั่งเสร็จเขาก็จดบันทึกไว้เสร็จแล้วเนี่ยก็เป่าค่ะ เป่าแล้วก็ไปชั่งอีก ปรากฏว่านะคะ น้ำหนักเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น เขาก็เลยบอกว่าแก๊สเนี่ยต้องมีมวลและน้ำหนักเนี่ยอย่างแน่นอน อ่ะข้างบนใครยังไม่เสร็จเลย ครูเบียร์ขยายตรงนี้นะ ครูเบียร์ขยายตรงนี้นะคะ
ยังครับยังครับ
วัสดุอุปกรณ์ในการจัด
วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม
กิจกรรม
ระหว่างรอเดี๋ยวคุณเบียร์ลองแชร์ไหม อ่ะแชร์ไม่ได้ลืมไปว่าแชร์นี้อยู่ อ่ะรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวคุณเบียร์ลองแชร์ วิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะเน็ตน่าจะมาแล้ว
ตอนแก๊ส
ตอนแก๊สมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่
และต้องการ หรือไม่
ครับไม่ครับครับไม่ครับ
วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม
วัสดุอุปกรณ์ ในการจัดกิจกรรม
ค้าง ค้าง
อากาศมีมวล
อากาศมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่
และต้องการที่อยู่หรือไม่ เริ่มจากชั่งมวลลูกโป่ง
เริ่มจาก ชั่งมวลลูกโป่ง
ยางรัดของ
ยางรัดของ
และเทปใส
และเทปใส
จากนั้นเป่าลูกโป่งรัดด้วยยางรัดของและติดเทปใสนำไปชั่งมวล
จากนั้นเป่าลูกโป่งรัดด้วยยางรัดของและติดเทปใส นำไปชั่งมวล
หามวลอากาศในลูกโป่ง
หามวลอากาศในลูกโป่ง
เตรียมอ่างน้ำ
เตรียมอ่างน้ำ
ที่ใส่น้ำสีจนเต็ม
ที่ใส่น้ำสีจนเต็ม
เอียงแก้วลงในอ่างน้ำสี
เอียงแก้วลงในอ่างน้ำสี
ให้น้ำสีเข้าไปจนเต็มแก้วโดยไม่มีฟองอากาศ
ให้น้ำสีเข้าไปจนเต็มแก้วโดยไม่มีฟองอากาศ
คว่ำแก้ว
คว่ำแก้ว
โดยปากแก้วอยู่ใต้ระดับน้ำสี
โดยปากแก้ว อยู่ใต้ระดับน้ำสี
นำถุงพลาสติกใส
นำถุงพลาสติกใสที่เก็บอากาศ
ที่เก็บอากาศรอบๆ รัดปากถุงให้แน่น
รอบๆรัดปากถุงให้แน่น
เสียบปลายหลอดที่ปิดไว้เข้าไปในแก้วที่มีน้ำสีอยู่เต็ม
เสียบปลายหลอดที่ปิดไว้เข้าไปในแก้วที่มีน้ำสีอยู่เต็ม
แล้วบีบอากาศในถุงพลาสติกเข้าไปในแก้ว
แล้วบีบอากาศในถุงพลาสติกเข้าไปในแก้ว
สังเกต
สังเกต
จะมีฟองอากาศจากถุงพลาสติก
จะมีฟองอากาศจากถุงพลาสติก
เข้าไปในแก้ว
ผุดเข้าไปในแก้ว
และระดับน้ำในแก้วลดลง
และระดับน้ำในแก้วลดลง
เนื่องจากอากาศในถุง
เนื่องจากอากาศในถุงเข้าไปอยู่ในแก้ว
เข้าไปอยู่ในแก้ว
ตอนแรกเขาไปชั่งนะคะ ที่เขาไปชั่งเนี่ยเขาชั่งได้เท่าไหร่จำได้ไหม ชั่งได้กี่กรัมคะ
4.6 ครับ
เท่าไหร่นะลูก
4.6 กรัมครับ 4.6 กรัมครับ
46 กรัม นักเรียนก็เติมใส่ที่ครูเบียร์ให้เว้นไว้ได้เลย และทีเนี้ยอันที่สองเนี่ยเขาเอาน้ำเนี่ยใส่เต็มแก้วเลยนะคะ แล้วก็เป่าอากาศเข้าไป ปรากฏว่าอากาศเนี่ยนะคะ เข้าไปแทนที่ เมื่อเข้าไปแทนที่นั่นหมายความว่า อากาศนะคะต้องการที่อยู่นั่นเอง
อากาศมีมวล
อากาศมีมวลและต้องการ
และต้องการ ไอ
ไอ
จาก
จาก 2
ครูครับ ครูครับ
เป่าลูกโป่ง
เป่าลูกโป่ง
และติดเทป
และติดเทป
ครับ
มวล
ย้อนกลับไป
มวล
ย้อนกลับไป
ในหนังสือ
ในหนังสือ
หน้า 59 ก่อนหนึ่งนาทีขอแคปหน้าจอ
หน้า 59ก่อน 1 นาทีขอแคปหน้าจอ
ได้นะ
ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
ที่ไม่ทันนะครับ
ที่ ไม่ทันนะครับ
โอเค ได้ครับได้ ตรงกรัมก็จะเป็น 4.6 ใช่ไหมคะ 4.6 กรัม นะคะ นักเรียนก็เติมให้เรียบร้อย พี่จะดูหน้าไหนนะคะ
แคปหน้าจอหน้านี้แล้ว
แคปหน้าจอหน้านี้แล้วครับ
โอเค ดังนั้นนะคะสำหรับวันนี้ครูเบียร์ค้างไว้ที่ในหน้า 59 นะคะครูเบียร์ค้างไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย หากไม่ทันหน้าไหนนะคะ สามารถแจ้งครูเบียร์ได้ ดังนั้นค้างไว้ที่ในหน้า 59 ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูเบียร์กับวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ วัน ไหนเอ่ย 4/2 เราจะเจอกันอีกทีก็คือ วันพฤหัสนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือเปล่า
หรือเปล่า